รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยอยากรวยอยากรวยต้องทำยังไง ค้าขายช่องทางมากมายคิดดูให้ไวคิดดูให้ดี เปิดดู รายการแนะแนวเปิดร้านออนไลน์อยู่บ้านขายของสบายขายไปดูไปรับรองว่ารวย ธุรกิจก้าวไกล ต้องดูค้าขายไฮเทค ธุรกิจมีกำไร ต้องดูค้าขายไฮเทค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมวสันต์บุญหนุนในรายการค้าขายไฮเทคครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวบนโลกออนไลน์นะครับว่าเขามีการค้าการขายกันอย่างไรบ้างและเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับคุณผู้ชมครับเราคงต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้นะครับมันสะดวกมากถ้าเราจะซื้อจะขายสินค้าอะไรก็ตามอยู่ที่ไหนก็ซื้อก็ขายกันได้ทุกที่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับถ้าเกิดเราจะผันตัวเราเองนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่สามารถดึงดูดความสนใจของคนซื้อได้นั่นก็คือรูปภาพนั่นเองครับรูปภาพหรือว่ารูปถ่ายนั้นมีความสำคัญขนาดไหนวันนี้ครับผมอยู่กับวิทยากรด้านการตลาดและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับคุณจารุยศสุวรรณบัตรหรือว่าคุณแมนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
วันนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของรูปภาพหรือว่ารูปถ่าย
ใช่ ครับผม
นะครับมันสำคัญขนาดไหนครับ
แน่นอนครับว่าเวลาเราขายสินค้าใช่ไหมครับคนดูก็ต้องอยากจะรู้ลูกค้าเราก็ต้องอยากเห็นว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้มันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
แฟชั่นแน่นอนว่าเสื้อผ้ามีสีสันอะไรบ้างเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเปิดร้านขายของของเรา
อืม อื
นะครับ
มครับการถ่ายภาพการถ่ายรูปอะไรแบบนี้
ครับ
มันมีเทคนิคหรือว่าหลักการอะไรยังไงบ้างไหมครับ
โอ้โหมีเทคนิคเยอะแยะมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สี
ครับ
นะฮะการใช้แสงเงานะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันตรงนี้
อืม ครับผมนะฮะอ้าวอย่างการถ่ายภาพ
นะครับ ฮะ
เราต้องถ่ายภาพอะไรบ้างยังไงบ้าง
ขั้นแรกก่อนเลยเราต้องรู้ว่าสินค้าของเราเราขายอะไร
อะฮะอะฮะ
นะฮะเราจริงๆแล้วการถ่ายภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันขายแจกันต้องถ่ายรูปแจกัน
อ๋อไม่ใช่
บางทีอาจจะมี ขายเรามีบริการต่างๆเราเป็นรูปภาพที่นำเสนอบริการที่เราให้กับลูกค้าก็ได้ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ขายสิ่งของที่เป็นชิ้นๆก็ไม่ต้องถ่ายรูปใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเราสามารถถ่ายได้ไม่ว่าร้านของเราจะเป็นสินค้าประเภทอะไรก็ตามนะครับแบบว่าคุณกบเปิด
อืม อือฮึ อือฮึ อืม
ยิมออกกำลังกายของตัวเอง
ครับ
นะก็สามารถถ่ายรูปบรรยากาศในยิมให้เห็นภาพของว่าเฮ้ยยิมของเราเป็นอย่างไรให้ความ
อืม
อบอุ่นแข็งแรงสร้างอารมณ์ได้จากการใช้รูปภาพเช่นเดียวกัน
ถ้าอย่างงั้นเราก็ต้องรู้ concept ของ สินค้าของเราหรือว่างานบริการของเรา
ใช่ถูกต้องที่มัน ถูกต้องครับเหมือนที่เรา
อืม
บอกไว้หลาย ๆ ครั้งแล้วว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
ครับ
ในการสร้างแบรนด์การสร้างร้านค้าของเราสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เรามีคอนเซ็ปต์ชัดเจนมันทำให้เรา
อือฮึ อืม
ควบคุมแนวคิดทุกอย่าง
ครับ
ของร้านได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายชื่อร้านโลโก้ที่เราเคยคุยกันไป
อือฮึ
ถูกต้องไหมครับผม
อืมครับถ้าเกิดในกรณีที่แบบภาพสมมุติว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพเองเริ่มต้น
ครับผม
เราไปหยิบยืมภาพจากทางอินเทอร์เน็ตมาได้ไหม
ได้ครับสังเกตว่าแบบสมมติที่เราเคยคุยกันไปว่าเราเคยรับสินค้าจากอาจจะมีออกมาจากจีนหรือรับสินค้ามาจากเจ้าผลิตรายใหญ่ถูกต้องไหมครับ
อือฮึ ครับ
บริษัทหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาจะมีรูปภาพสินค้าของตัวเองอยู่แล้ว
อือฮึ
เราสามารถไปหยิบยืมเข้ามาได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังในยุคนี้ยุคอินเทอร์เน็ตนะอะไรมันก็ง่ายไปหมดเราสามารถ
อืม ครับ
search Google ทีเดียวเจอของเลยแล้วไป copy รูปเข้ามา
อา อะฮะ
เราก็ต้องระวังอย่างยิ่งเลยเรื่องของลิขสิทธิ์
ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่า Creative Commons
คือ
Creative Commons คืออะไร คือแน่นอนว่าปกติเราเอารูปทุกอย่างในเว็บในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
มันต้องมีลิขสิทธิ์ถูกต้องไหมครับ
ครับ
Creative Commons คือการ รวมตัวเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งของอเมริกา
อือฮึๆ
ที่เขา อยากคาดหวังที่จะให้มีการแพร่ความรู้ออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างไม่จำกัด ก็เลยมีการ
อืม
ให้คนที่เป็นเจ้าของรูปต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ
สามารถเขาเรียกว่านำรูปให้คนไปใช้ได้โดยที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์หรือไม่มีการผิดลิขสิทธิ์
อ
นะครับเดี๋ยืวเรามาดูทำความรู้จัก
ม
Creative Commons กันนิดหนึ่งนะครับหรือสัญญาอนุญาต
ครับผม
CC นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ
ครับผม
จะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้ Creative Commons นะครับจะมีออกเป็น
ครับ ครับ
4 อย่างด้วยกัน
ครับ
นะฮะอันแรกซ้ายบนเป็น by นั่นคืออะไร นั่นคือการที่ เขาอนุญาตให้เราเอารูปไปใช้ได้เลย
อะฮะ
แต่ว่าเราต้องอ้างอิงที่มาด้วยว่าแหล่ง
ว่าได้รูปมาอย่างไร
ถูกต้องใครเป็นคนเจ้าของที่แท้จริงคืออะไร
คน
เอาไปใช้ได้เลยฉันไม่ว่าฉันไม่ปรับลิขสิทธิ์เธอ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเธอต้องบอกที่มานะครับหรืออีกอันหนึ่งคือเรื่องของการใช้ที่เป็น
อืม
non commercial คือไม่ได้ใช้เพื่อการค้า
อือฮึ
ไม่ได้เอาไปใช้เพื่อการค้าเช่นสมมติผมเอาไปใช้เพื่อการศึกษา
ครับ
เอารูปนี้ไปสอนเด็กอย่างเงี้ยเราไม่ว่ากัน
อาๆอื
นั่นเองนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามดัดแปลงแก้ไข
ม
คือ
อันนั้นคือสัญลักษณ์อันไหนครับ
สัญลักษณ์ที่เป็นเท่ากับครับผม
ครับผมอืม
นะฮะนี่คือลักษณะของการที่เอารูปไปใช้ได้
ครับ
นะฮะแต่ว่าห้ามเปลี่ยนแปลงย่อขยาย ปรับสีอะไรของฉัน
ดัดแปลงอะไรต่างๆนานา
ถูกต้องห้าม
อะฮะ
นะครับและสุดท้ายคือใช้เอารูปของฉันไปใช้ต่อแล้วก็ต้องเอากฎเกณฑ์ของฉันไปใช้ด้วยนะครับฉันมีข้อบังคับอะไรก็ต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ ครับผม
นะฮะก็คือเป็นลักษณะของ 4 อย่างนี้นี่เป็นหลัก basic ของ Creative Commons
ครับผม
สังเกตว่าเกิดใครที่เคยใช้ Word ล่าสุดเวอร์ชันล่าสุดอย่างเงี้ยบางทีเวลาแมนหารูปใช่ไหมครับ
ครับๆ
ให้แทรกลงไปในไฟล์ Word เงี้ยก็จะมีลักษณะของการใช้ฟิลเตอร์ที่เป็น Creative Commons คือให้เราเลือกใช้รูปที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ได้
อือฮึ อืมอือฮึ
นะครับแต่ใดก็ตาม สูตรทั้ง 4 ตัวนี้จริงๆ แล้วมันจะผสมออกมาเป็นแบบ 6 แบบด้วยกันว่าเอาไปใช้ได้แต่ต้องอ้างแล้วก็ต้อง
ครับ
ไม่ใช้ทางการค้าอะไรอย่างนี้ก็เป็น
อืมอือฮึ
รายละเอียดลึกๆลงต่อไปแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือ 4 อย่างนี้ครับผม
อืมครับแล้วเราจะหารูปแบบจากเนี่ยครับได้อย่างไรที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
นะฮะ จะสังเกตที่แมนขึ้นเว็บไซต์ให้ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ creativecommons.org ครับผมเป็นเว็บไซต์ของตัวหน่วยงานนี้โดยเฉพาะเลยเราสามารถเข้าไปแล้วก็เขาจะมีในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราค้นหา
ครับผม อือฮึ
รูปภาพ
ครับ
ได้นะครับ โดยจะดูแบบว่าจะหารูปภาพในเว็บไหน แล้วก็จะมีตัวกรองนะครับให้เวลาเรา search Google แล้วออกมาแต่รูปที่เป็นรูปภาพที่ไม่ติดลิขสิทธิ์
อ
นั่นเองนะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่มีประโยชน์มากแล้วคนไทยควรจะรู้จักสิ่งนี้เอาไว้นะครับ
ืม
Creative Commons
ครับ ครับผมนะฮะอ้าวเราก็รู้จักแล้วนะครับว่าเราสามารถดึงรูปนะครับจากที่ไหนบ้างนะฮะโดยที่ไม่มีในเรื่องของลิขสิทธิ์เลยแต่ว่าเราต้องทำตามข้อตกลงของเขานะ
นั่นเองครับ ใช่ครับผม ครับผม ถูกต้อง
นะครับผมอะต่อไปครับเราจะเรียนรู้อะไรครับ
ใช่แล้ว ครับ เดี๋ยวเมื่อสักครู่แน่นอนว่าวันนี้หลักใหญ่สุดของเราคือเราต้องการจะให้ท่านผู้ชมได้มีเคล็ดลับในการถ่ายรูปสินค้าใช่ไหมครับวันนี้เดี๋ยวแมนได้รวบรวมเคล็ดลับต่างๆมาให้ท่านผู้ชมดูว่าเฮ้ยการถ่ายรูปสินค้าเนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไงฉันก็แบบถ่ายเซลฟี่ตัวเองแล้วฉันก็ถ่ายอะไรไม่เป็นเลยแล้ว
ครับครับ ครับ ปกติก็คือเซลฟีตัวเอง
ถูกต้อง
ครับจะเซลฟีเราเองลงในเพจเราดีไหม
ก็เอ๊ะจะดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้เราถ่ายรูปสินค้ามาให้ดีขึ้นครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับในการถ่ายรูปสินค้าอันแรกท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะเริ่มอะไรดีเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันดีกว่า
<laughs> ครับ ครับผมอะฮะ ครับ ครับ
นะครับอันแรกแน่นอนมือถือของท่านผู้ชมเนี่ยใช้ได้
อา
ไม่ต้องแบบไปซื้อกล้องตัวใหญ่แล้วได้ก็ได้ถ้าเกิดใครไม่มีงบประมาณนะครับเริ่มจากมือถือของเรานี่แหละนะฮะก็คือ
ครับ
iPhone Android ธรรมดาทั่วไปนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็อันนี้ สิ่งที่ควรจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือขาตั้ง
ครับ
tripod นั่นเองนะครับอันนี้ก็
ครับ
เพื่อความคมชัดของรูป
อืมอือฮึๆ
นะครับแล้วก็อันนี้ไม่บังคับแต่ว่าถ้ามีได้ก็ทำให้เราดูได้รูปสวยมากขึ้นเราเรียกสิ่งว่า Light Box ครับหรือ
อืม
Mini Studio
อือฮึอือฮึ
ซึ่งมันทำให้สินค้าเราเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพในต่อไปว่าเฮ้ยไอ้กล่องเนี้ยมันดีอย่างไร
ครับ อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วแมนเคยเห็นเขามีการขายตาม Facebook ก็มีขายนะครับไอ้กล่องสีขาวตัวนี้ใช่ครับหรือถ้าเกิดใครกลัวว่าเฮ้ยไม่มีงบประมาณเราสามารถทำได้นะทำได้ด้วยตัวเอง
อาๆมี ครับ นะ ทำ Light Box นี่นะครับอืม
DIY ถูกต้องครับไม่ยากเลยก็เอากระดาษลังมาแล้วมีกระดาษขาวอะไรอย่างเงี้ยครับมีวิธีการมากมายนะฮะ
อะฮะ ครับ
ต่อไปเรามาดูสิ่งสำคัญอย่างแรกครับคุณกบ
ครับ
ในการถ่ายรูปแน่นอนว่าเราจะแบบมาวางสิ่งของเราบนพื้นธรรมดาธรรมดาเสือน้ำมันอย่างเงี้ยเอาไว้สวย
เสือน้ำมันเลยเหรอมันจะดูเงาไปไหม <laughs>
นะ มันจะดูเงาสะท้อนแสงสุดฤทธิ์เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาดูฉากหลังที่ควรจะต้อง
อะฮะ
เหมาะในการถ่ายรูปครับอันแรกนะฮะอันนี้ลักษณะที่ทุกคนนิยมทั่วไปคือสีขาว
อา
พื้นขาวให้ดูเรียบที่สุดก็คือสินค้าเราจะเด่นที่สุด
ครับผมอืม
นะครับ หรือบางคนไม่ถ่ายเก้าอี้เหมือนกันแต่เราไปลง
ครับ ครับ
พื้นหลังที่เป็นอย่างในกรณีนี้เป็นสีเขียวเป็นความเป็นธรรมชาติ
อันนี้เป็นวิวจริงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับลงทุนยกโซฟาไปเลย
อ๋
นะฮะก็เป็นการที่เราเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นในรูปภาพของเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าสินค้ากลับไปที่คำถามเดิมก็คือคอนเซปต์ของร้านเราคืออะไร
อ ครับ อืม ครับ อือฮึ
เรากลับไปแล้วก็วางสินค้าไว้บนพื้นหลังอันนั้น
ครับผมอย่างในรูปที่คุณแมนเอามานะครับเป็นโซฟานะครับสังเกตว่าโซฟาเนี่ยมันจะมีหมอนที่เป็นสีเขียว
นะครับ ครับผม ถูกต้อง
การพักผ่อนให้เหมือนเราอยู่กับธรรมชาติ
ใช่แล้ว
อะฮะเขาก็เลยเป็น concept คือเอามาแบบนี้เลย
ถูกต้องนะครับ
อืม
เรามาดูอันต่อไปดูซินะเมื่อสักครู่นี้เป็นการใช้พื้นหลังใช่ไหมฮะพื้นหลังก็สำคัญครับคุณกบเพราะว่ามันทำให้
อือฮึ ครับ
สินค้าเราดูแพงขึ้น หรือดู
อืม
เรียบง่ายขึ้น
ครับ
ซึ่งอยู่กับคอนเซ็ปต์ของเรา
คือจริงๆแล้วหลายคนคิดว่าเออเราถ่ายรูปเฉพาะสินค้าของเราเนี่ยเน้นสินค้าของเราก็พอแล้วจริงแล้วพื้นหลังก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญทำให้มันเหมือนครบองค์ประกอบ
ครับผม ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
อืมนะครับต่อไปครับ
นอกจากเรื่องของพื้นหลังสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือการใช้แสงครับเห็นไหม
ครับ อือฮึ
นี่คือรูป5รูปนี้ที่มีแสงการบิดแสงต่างกัน
ครับ
อารมณ์ขวดที่ได้ก็ต่างกันไปเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าเราอยากใช้แสงแบบไหนสร้างอารมณ์แบบไหน
อืม อื
นะครับ
ม
ต่อไปนะอีกอย่างหนึงคือตำแหน่งของการวาง
ครับ
สังเกตไหมครับว่าสินค้าแน่นอนว่าเราสาวๆช้อปปิ้งกันเนี่ยเขาอยากเห็นว่า
ครับ
ทุกมุมของสินค้าที่ฉันอยากจะช็อปเนี่ยมันเป็นยังไงฉะนั้น
อืมอืม
ทางที่ดีเราควรจะถ่ายทุกๆมุมของสินค้าตัวนั้น
ครับ
นะครับเพื่อให้ ลูกค้าเห็นภาพของเราได้ชัดเจนมากขึ้นโดยที่เราอาจจะแยกเป็นภาพเดี่ยวแต่ละมุมหรือ
ครับ อือฮึ
รวมประกอบเป็นมุมเดียวเป็นรูปเดียวกันเลยก็ได้ครับผมนี่คือตำแหน่งการวาง
อือฮึ อย่างรองเท้าคู่นี้นะครับก็คือโอเคทุกมุมแต่ว่าการวางจัดวางตำแหน่งของการวางเนี่ยก็มีผลนะ
ครับ ครับ
ดูแล้วเฮ้ยอยากใส่ขึ้นมาหรือเฮ้ยมันสวยนะอา
ดูแล้ว ถูกต้องครับซึ่งเอาจริงๆแล้ว ผมมองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมสามารถไปทดลองด้วยตัวเองได้นะหมายถึงว่า
อือฮึ
บิดที่อันนี้รู้สึกไม่ถูกใจ
อะฮะ
บิดอีกหน่อยหนึ่งทุกอย่างมันคือการค้นหา
หรือ บิดนิดอีกนิดหนึ่งถ่ายออกมาถ่ายเรามาดู
นะครับ
มันจะรู้สึกเองเหมือนเราไปดูของคนอื่นอะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เออ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราเรียกว่าการถ่ายรูปคือศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งคือการที่เราไม่มีกฎตายตัวอธิบายได้ว่าสำเร็จรูปยังไงถึงดีที่สุด
ครับ วางตรงไหนถึงสวยวางตรงไหนคือบางทีมันอยู่ที่ feel อะ feel ตอนนั้นอือฮึๆ
ใช่ ถูกต้อง นะครับผมเราไปดูนอกจากตำแหน่งของการวางอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งคือการที่หาของมาวางหนุนครับ
อืม
สังเกตว่าถ้าเกิดสมมุติไม่มีหินก้อนนี้
อือฮึ
สร้อยนี้ก็จะกลายเป็นของแบนๆที่วางราบอยู่กับพื้น
อืม
การวางหินเข้ามาทำให้ดูมี texture ภาพดูมีมิติมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราสามารถหาอะไรที่มัน
อือฮึ
เข้าธีมกับสินค้าของเรา
ครับ ครับ
นะครับและทำให้มันดูลอยขึ้นมาเด้งขึ้นมาได้นะครับโอเคต่อไปอันนี้แน่นอนถ่ายสินค้าทุกแบบที่เรามีเพราะ
อืมอือฮึ อื ฮึ
เพราะอันนี้เป็นความรู้สึกเลยจากใจนักช็อปเลย
ครับ
นะครับว่าเฮ้ยเวลาเราชอบเฮ้ยเราชอบคู่นี้
ครับ
เฮ้ยร้านนี้มีอีกแบบเฮ้ยเกิดความลังเลแล้วคู่นี้ก็อยากได้คู่นี้ก็ชอบ
อืม อือฮึ
ก็เริ่มหันมาสนใจร้านเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเรามีสิ่งของประเภทเดียวแต่มีหลากหลายดีไซน์
อืม อือฮึ
ใส่มาให้หมด
อื
นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นให้ลูกค้าของเราได้เห็น
ม ครับ ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเวลาเราถ่าย
ครับ
Product ก็คือ
ครับ
ระวังสับสนครับ
ครับ
ในรูปนี้ถามคุณกบเล่นๆว่าคุณกบคิดว่ารูปนี้ขายอะไร
อืม คือมองเผินๆอาจจะขายมีดก็ได้หรือว่าที่ใส่เสียบมีดก็ได้นะ
และใช่ถูกต้องแล้วคุณกบคิดว่าคุณกบซื้อสินค้านี้คุณกบจะได้ที่เสียบมีดด้วยหรือเปล่า
อา ถ้ามองไปนะผมว่าต้องได้อะ
ควรจะต้องได้ใช่ไหมมาขนาดนี้แล้ว
อา มันต้องได้อะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
อะฮะ
ท่านผู้ชมต้องระวังเวลาถ่าย Product แน่นอนว่ามันต้องมีองค์ประกอบอื่นนอกจากสินค้าของเรา
ครับ ครับ
เมื่อเราถ่ายแล้วเราต้องระบุรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยว่าคุณจะได้อะไรไปถ้าซื้อสินค้าของเรา
อ๋อ
บางที มีแค่มีดแค่อันเดียวเท่านั้นหนึ่งเล่มเท่านั้น
ครับแต่วางมีดหลายอันเลยนี่เนี่ย
หรือ ใช่
ทั้งชุดเลยหรือเปล่า
ถูกต้องคนดูก็จะต้องชัดเจนตรงนี้
ขายยกเซตเลยหรือไม่
ใช่
แบบนี้อ๋อ
ถูกต้องครับแถมที่ใส่มีดหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวัง
หรือว่ามองย้อนกลับไปภาพเก่าหินตรงนั้นเราซื้อแล้วได้หินนั้นด้วยหรือเปล่า <laughs>
ถูกต้องจะได้หรือเปล่านะมาให้ฉันวางหรือเปล่าก็ต้องชัดเจนเพราะไม่งั้นลูกค้าจะรู้สึกว่าเสียผิดหวังถ้าเกิดไม่ได้ตามที่ตรงที่เราคาดหวังไว้เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆครับตรงนี้
ไม่ได้ อืม อือฮึ ครับผม
ต่อไปนะครับต่อไปเป็นแสดงฟังก์ชันต่างๆถ้าสินค้าของเรามันมีฟังก์ชัน
อา ครับ
แน่นอนว่าคนจะเกิดความอยากได้มากขึ้นถ้าได้เห็นว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อือฮึ
นะฮะถ้าเกิดสมมุติเราขายเป้ใบหนึ่งที่มันสามารถพับแล้วห่อตัวเข้าไปเป็นขนาดพกพา
อะฮะ
เราก็ควรจะถ่ายรูปตอนที่มันพับห่อตัวเข้าไปเป็นขนาดพกพาได้
อืมอือฮึ
ฉะนั้น สินค้าของเราอย่างตรงนี้ครับเป็นรูปโซฟาที่สามารถปรับออกมาเป็นเตียงได้
โอ้โฮมีฟังก์ชันเยอะ
ใช่ก็ควรจะต้องถ่ายรูปให้เห็นตรงนี้ว่าสินค้าเราเฮ้ยมันไม่ธรรมดานะสังเกตว่าตรงนี้รูปนี้ใช่ไหมครับจะเป็นฟังก์ชันนั่นแหละครบแต่ว่าจะไม่มีคน
ครับผม อืม ครับ อือฮึ
มันมีนำมาสู่เทคนิคต่อไปครับอันนี้ก่อนอันนี้กันถ่ายเจาะชิ้นงานครับผม
อะฮะ
เวลาอย่างคุณสมบัติสมมุติเราโฆษณาว่ากระเป๋านี้ล้อทนทานมาก
ครับ อือฮึ
เพราะว่าปกติเราจับจุดได้ว่าคนที่ใช้กระเป๋าเดินทางเนี่ยมักจะล้อพังลากๆปุ๊บล้อหลุดแต่ของเรานำเสนอว่าล้อเราแข็งแรงเราควรจะถ่าย
อะฮะ อะฮะ
Product ของเราเจาะลงไปที่คุณสมบัติพิเศษนั้น
อื
นะครับไม่ได้ถ่ายแค่มุมกว้างอย่างเดียว
ม ครับผม
นะครับต่อไปอันนี้เมื่อสักครู่ที่พูดให้ดู
อะฮะ
นะครับถ่ายคู่กับคน
ครับ
เพราะลูกค้าจะรู้สึกเห็นภาพมากขึ้นว่าถ้ามีคนใช้งานสินค้าตัวนั้น
อืมจะเป็น
สินค้ามันจะกลายเป็น
ยังไงประมาณไหน
ถูกต้องครับ
สินค้าชิ้นนี้มันเล็กมันใหญ่มันดูอันนี้โซฟาใช่ไหมหรือ
มันดู ใช่ครับเป็นโซฟาที่สามารถปรับได้ว่าเป็น2เก้าอี้2ตัว
อะฮะ
หรือว่าจะกลายเป็นปิดพับขึ้นมาเป็นที่เปลี่ยนชุดได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือฟังก์ชันของสินค้าที่เมื่อมีคนเข้าไปก็จะยิ่งทำให้คนเห็นภาพมากขึ้นอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
การถ่าย บัวรดน้ำวางอยู่เดี่ยวๆเนี้ย
ครับ
ก็จะไม่เห็นภาพเท่ากับคนที่ใช้งานนั้นอยู่
อือฮึ
นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับผม
ครับผม
อีกอันนึงคือเรื่องของการเค้นอารมณ์แน่นอนว่าคิดว่าภาพนี้ขายแฮมเบอร์เกอร์หรือขายซอส
ครับ โอ้ขายซอสอยู่แล้วครับอย่างงี้
ขนาดนี้มาเร่งขนาดนี้เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับเขาไม่ได้วางสินค้าอย่างเดียวแต่เขาวางคู่กับการใช้งานของมัน
อือฮึ
เพื่อให้คนดูเห็นภาพ คือคนจะไม่รู้สึกอยากกินซอสนี้แต่พอเห็นภาพแฮมเบอร์เกอร์ที่ใส่ซอสกลับรู้สึกว่าอยากมากขึ้น
จะรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดเราทานแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับเราต้องใส่ซอสยี่ห้อนี่แหละ
ครับผม
มันดูเพิ่มรสชาติขึ้นมามันหน้าตามันน่าทานมาก่
มันเกิด ถูกต้องครับมัน ใช
นะฮะหรือว่าเราเป็นเจ้าของ ร้านเบอร์เกอร์
ครับ
เราก็ต้องเลือกใช้เฮ้ยใช้ซอสนี่แหละเพราะใส่ไปแล้วหน้าตามันดูน่าทานเราน่าจะขายสินค้าได้ดีขึ้นอืม
มันดูน่าทานถูกต้องครับ ใช่ครับเขาเรียกว่าสร้าง perception ให้กับลูกค้าและ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยในยุคนี้ในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภคนะครับด้วยความที่มันมีรูปต่างๆมากมาย
ครับ อือฮึ
ผู้ซื้อเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยรูปที่ได้กับของจริงเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม
อืม
สิ่งที่ร้านของเราควรจะทำคือการนำสินค้าที่เป็นของจริงๆที่ไม่ใช่รูปถ่ายสวยๆเนี่ย
ครับ
มาให้ ลูกค้าได้เห็นนะครับโดยการอาจจะมีลิงก์วิดีโอ
อืมอือฮึ ครับ
ทดสอบการใช้งานจริง
อือฮึ
หรือถ่ายแบบจริงๆที่ไม่ต้องผ่านสตูดิโออะไรทั้งสิ้น
ครับผม
ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นนี่คืออีกเทคนิคหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับการแต่งรูปอันนี้เห็นไหมนี่คือยังไม่แต่งรูปใช่ไหมครับถ่ายพื้นขาวเสร็จแล้วปุ๊บเราสามารถแต่งรูปเพิ่มได้ให้ดู
อือฮึๆ อ
สวยืขึ้นปรับสีสันได้มากขึ้นนั้น
ม นะครับลองย้อนกลับไปก่อนที่แต่งดิครับ
ย้อนกลับไปเห็นไหมครับนี่จะมีความ
อาครับผม
คือเราถ่ายดีที่สุดแล้วล่ะเป็นพื้นขาวที่เราเตรียมตัวไว้
อา ครับผมอือฮึ
แต่ว่าเราลบแสงเงาทุกอย่างให้ดีขึ้นเพิ่มอีกนิดนึงก็จะทำให้ภาพคมชัดดู
เพิ่มนิดหนึ่ง โอ้ใส่ อืม
มีมิติดูมืออาชีพมากขึ้นครับไม่ก็เป็นลักษณะของ
อืม อืม
แนวทางการถ่าย
ครับผมอย่างการถ่ายภาพแน่นอนครับอุปกรณ์เราแตกต่างกันออกไป
นะครับ ครับ
ไฟล์ภาพที่เราได้เล็กใหญ่แตกต่างกัน
ครับผม
เราควรจะใช้แบบไหนดีครับ
ที่แนะนำนะครับคือเราจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าไฟล์ RAW
อือฮึ
นะครับ RAW ไฟล์ RAW คืออธิบายง่ายๆก็คือเป็นภาพดิบตามแปลเป็นไทยคือภาพดิบๆที่มีขนาดใหญ่พอที่ทำให้เราเอาไปปรับแต่งได้
ครับ อะฮะ อือฮึ
ลูกค้า ท่านผู้ชมสามารถเอาไปปรับเป็นภาพลง Facebook หรือเอาไปขยายเป็นภาพลงแผ่นพับได้
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องกลัวความละเอียดมันจะลดลง
อือฮึ
ถ้าเราถ่ายเป็น JPEG หรือ PNG
ครับ
ความละเอียดมันถูกลดทอนตั้งแต่แรกแล้วทีนี้พอท่านผู้ชมถ่ายเป็น
อือฮึ
JPEG มาเรียบร้อยแล้ว แล้วจะเอาไปปรับให้มันใหญ่ขึ้นภาพมันก็จะแตก
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราควรจะปรับเป็นโหมดไฟล์ RAW นะครับ ซึ่งกล้องส่วนใหญ่จะมี
ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มถ่ายเลยนะ
เริ่มถ่ายเลย
อะฮะส่วนจะมาย่ออะไรไซซ์อยู่ที่การใช้งานก็ว่าไปอือฮึ
นะครับ ถูกต้องถ้าเปรียบเป็นอาหารก็เหมือนกับไฟล์ RAW เป็นวัตถุดิบที่ยังไม่มีอะไรทำเลยเราเป็นพ่อครัวที่หยิบไฟล์นี้มาทำเอง
ครับ อือฮึ
เราจะปรับแต่งอย่างไรเติมรสชาติยังไงก็ได้แต่ไฟล์ JPEG เหมือนมีคนที่ทำอาหารมาให้เราทานแล้ว
อืม อือฮึ ครับ
เราจะเติมรสมันก็ไม่ทันแล้ว เพราะมีคนจัดแต่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจะถ่ายเป็นไฟล์
อือฮึ ครับผมอย่างงี้คือความสำคัญของไฟล์นี่ก็มีผลมากๆเรื่องของการใช้งาน
RAW ใช่ครับผมถูกต้อง
แบบแต่ละอย่างนี่ใช้งานยังไงถึงจะเหมาะสม
เพราะถ้าเกิดอย่างที่เราเคยคุยกันไว้เรื่องของการที่ ตีพิมพ์ถูกต้องไหมฮะ
อือฮึ
การขยายไฟล์ขนาดใหญ่การใช้ไฟล์ RAW ก็จะเหมาะสม
ครับผม
นะครับถ้าเกิดเป็นพวก
อือฮึ
JPEG หรือ PNG เนี่ยจะเหมาะกับพวกเว็บไซต์
อือฮึ อ
นะฮะเพราะว่าขนาดที่มัน
ื ม
บีบอัดมาแล้วไม่ให้ขนาดใหญ่เกินไปทำให้รูปโหลดเร็วขึ้น
ครับ อือฮึ
เรื่องการโหลดรูปก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องขนาดรูปเพราะเวลานึกภาพคนลูกค้ากำลังเข้า
ครับผม
Facebook ของเราเลย
อืมกำลังเปิด
กำลังเปิด
เลยฟ้าบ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 
รอโหลด5 นาที
เฮ้ยเปลี่ยนเลย
ฉันกลับไปเล่นไลน์แล้วไม่ถือ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปดูร้านอื่นเลย
อารมณ์เสียถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการใช้
เอ อ อืม
JPEG พวกนี้ก็จะเหมาะกับขนาดกระทัดรัดที่ไม่ต้องการความคมชัดมากแต่เน้นความเร็วหรือประหยัดพื้นที่นั่นเองครับผม
อือฮึ อือฮึ อืมอืมแต่ว่ามันอยู่ในไซต์ที่เราเปิดจากคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
ไซต์ที่เราเปิดจากโทรศัพท์มือถือ
ครับผม
ก็ยังคมอยู่ถูกไหม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องดูการใช้งานดีแต่ยังไงก็ตามเวลาถ้าท่านผู้ชมถ่ายรูปสินค้าด้วยตัวเองควรจะเริ่มจากไฟล์
อะฮะ
RAW นั่นเองเพื่อเราไปปรับได้อีกทีครับผม
ครับ อืมอือฮึอย่างการโอเคผมถ่ายเป็นไฟล์ RAW เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับผมจะนำไปใช้เป็นลงในมือถือลงในคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ต่างๆนานาบีบอัดไฟล์
ครับ ครับผม
ยากไหมครับทำอย่างไรครับ
ดูขนาดไฟล์ก่อน
ครับ
นะครับวิธีการดูรูปนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปที่Android หรือแม้แต่ iOS ในมือถือของเราก็จะมีแบบ option เพิ่มเติมนะครับผมเราก็กดเข้าไปดูแล้วไปที่รายละเอียดครับผมก็จะมีรายละเอียดขนาดของรูปไฟล์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับอย่างอันนี้เป็นขนาด 29 กิโลไบต์นะครับผมก็ สามารถนำไปปรับให้เข้ากับ ข้อจำกัดของแต่ละเว็บไซต์ได้นะครับผมเสร็จแล้วแนะนำเว็บไซต์ที่ง่ายที่สุดเลยจริงๆมีถ้าเกิดใครใช้ Photoshop เป็น
ครับ
ก็สามารถที่จะใช้ Photoshop ได้
อือฮึ
นะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเฮ้ยฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องคอมพิวเตอร์แนะนำเว็บไซต์ครับผม Tiny PNG
ครับ อือฮึ อืม
นะครับ Tiny PNG ลองไปพิมพ์หาได้ก็จะเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปในการย่อรูปนั่นเอง
ครับ อือฮึๆ
นะครับผมก็ ง่ายเลยไม่มีอะไรมากแค่เราใส่ไฟล์ลงไปในเว็บเขาก็จะแปลงรูปย่อรูปขนาดให้เราโดยที่ความคมชัดยังเหมือนเดิมแค่ไฟล์มันบีบอัดขนาดลงมา
ครับ อ๋อ คือแปลงไฟล์ให้เราเลย
ถูกต้องครับผม
นะครับเว็บไซต์อะไรครับอีกสักครั้งหนึ่งครับ
Tiny PNG ครับ TINY PNG
อืม
นั่นเองครับผม
อืมนะครับก็คือเอาไปบีบอัดไฟล์เลยให้เหมาะสม
ถูกต้อง
กับการใช้งานนั่นเอง
ครับผม
นะครับผมอ้าวเขาบอกว่าหากยังไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับ
จะทำอย่างไรฮะในเรื่องของการถ่ายสินค้าที่เหมาะสมถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์ยังมือถือเรายังถ่ายไม่สวย เออ
จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะถ้าเกิด
ควรจะมี
ควรจะเพราะว่าแน่นอนว่าเรากำลังเข้าสู่โลกออนไลน์ถูกต้องไหมครับ
อือฮึ
เราต้องมีสมาร์ทโฟนติดตัวสักเครื่องหนึ่งแหละถ้าเราจะค้าขายออนไลน์
อืม
มันเป็นคือสิ่งแรกที่เราควรจะต้องลงทุน
ครับผม
มันเป็นการลงทุนเพื่อเปิดร้านของเราเพราะว่าเราต้องติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเพราะฉะนั้น
อือฮึ
การเลือกมือถือสมาร์ทโฟนดีสักเครื่องหนึ่ง
อือฮึ
ก็
ลงทุนเถอะนะ
ลงทุนเถอะ
นะ
นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแค่ทุกวันนี้ระดับประมาณสักหมื่นต้นๆก็มีกล้องที่มีคุณภาพแล้ว
อือฮึ อือฮึ
12 ล้านพิกเซล
อืม
อะไรเงี้ยความละเอียดสูงสามารถนำมาใช้ได้ศึกษา
ครับ
ได้เพิ่มเติมครับ
หน้าชัดหลังเบลอนี่ได้เลยกล้อง
ได้
มือถือสมัยนี้ทำได้หมดนะ
สมัยนี้ทำได้แล้วนะครับถูกต้อง
อา นะครับ
นะฮะหรือถ้าเกิดใครมีกำลังหน่อยก็สามารถจัดกล้อง DSLR ได้
อือฮึ
นะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะฮะ
อือฮึนะครับนี่แสดงว่าการถ่ายรูปนั้นมีความสำคัญในระดับหนึ่งทีถือว่าเป็นระดับต้นๆไหมครับของการที่เราจะไปค้าขายออนไลน์
ระดับต้นๆเลยครับเพราะว่าการที่คนดูเห็นรูปจะมีแนวโน้ม
อือฮึ ครับ
ท่านลูกค้าดูรูปจะมีแนวโน้มที่จะซื้อมากขึ้น
อือฮึๆ
นะครับโน้มน้าวได้มากขึ้นเพราะเห็นภาพชัดเจน
อือฮึอืม
นะครับเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่สำคัญเรียกว่าเป็นถ้าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ครับ
รูปภาพก็เป็นประหนึ่ง
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันเลย
อือฮึอย่างงี้แสดงว่ามันก็ต้องมีในส่วนของการเคยเห็นเว็บไซต์ที่มันเปรียบเทียบกันไหม
ครับผม ครับผม
สินค้าประเภทเดียวกัน
อ่า
ขายสินค้าเหมือนกัน
ครับผม
ชนะกันที่รูปถ่ายไหม
มีโอกาส presentation ใช่ไหมครับจริงๆแล้วรู้จักสตีฟ
อือฮึ
จ็อบส์ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีสตีฟจ็อบส์เคยบอกไว้ตอนที่เขาเปิดตัวiPod
อาครับ
ครั้งแรก
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนเราใช้ Soundabout Walkman ถูกต้องไหมฮะ
อะฮะ
คนนึกไม่ออกหรอกว่า1กิกจุเพลงได้ขนาดไหน
คืออะไร
10กิกคืออะไรคนไม่รู้สึก
อือฮึ
สตีฟ จ็อบส์ไม่เลือกบอกว่าเครื่องนี้จุได้10กิก100กิก
อือฮึ
แต่บอกว่าเครื่องนี้จุเพลงได้ไม่ซ้ำกันทั้งหมดฟังได้1ปีไม่ซ้ำฟังได้2เดือนไม่ซ้ำคนฟังก็จะเห็นภาพแล้วก็
อ๋อ ระยะเวลา
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ที่แบบ10กิกคืออะไรไม่รู้จัก
อะฮะๆครับอืม
คนสมัยก่อนจะไม่รู้จักใช่ไหมครับพอเห็นภาพนี้ปุ๊บ
อืม
ลูกค้าเริ่มหันมาสนใจ
อือฮึ
เหมือนกันเพราะฉะนั้นสินค้าของเราไม่วันอยู่ในใจท่านลูกค้าได้เลยถ้าเกิดลูกค้าไม่เห็นว่าสินค้าเราทำอะไรได้บ้างหน้าที่ของเราคือทำให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าของเราจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายขึ้นอย่างไร
อือฮึ ครับ อื
ครับผม
มนั่นเองนะครับคือ งี้ก็หมายความว่าสินค้าณปัจจุบันที่เรานำมาค้าขายต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ต้องตอบโจทย์ความต้องการหรือแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นของลูกค้างี้เหรอ
ถูกต้อง
อะฮะ
และจริงๆสำคัญก็คือบางทีลูกค้าไม่รู้หรอกว่าลูกค้าต้องการอะไร
อือฮึ
สิ่งสำคัญคือเราทำให้เขารู้ว่า ทำให้ของที่ดูเหมือนไม่จำเป็นสำหรับชีวิตเขาเนี่ยดูอยากได้ขึ้นมา
เฮ้ย มีความจำเป็นขึ้นมา
มีความจำเป็นเลยล่ะเราต้องหาว่าปัญหาที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นคืออะไรแล้ว
อืมอือฮึ
Product ของเราจะเข้าไปแก้
อือฮึ
ปัญหาที่ลูกค้าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามี
อะฮะ
นะครับนี่คือหน้าที่ของเราและหน้าที่ของรูปภาพนั่นเอง
อือฮึ นะครับมาถึงตอนนี้นะครับทำให้ย้อนไปเหมือนตอนที่คุยกับคุณแมนตอนแรกๆว่า เราต้องรู้ตัวเราเองก่อนหนึ่งคือ
ครับผม
เราชอบอะไรสินค้าอะไรที่เราจะขาย
ครับ
แล้วเมื่อนำเราเลือกสินค้าที่จะมาขายแล้วก็ต้องรู้จักสินค้าของเราให้ดีที่สุดนั่นเอง
ถูกต้อง
นะครับอืม
จะทำอะไรต้องมันอินต้องอินไม่งั้นก็จะทำออกมาได้ไม่ดีครับผม
อืมอืม นะครับมันก็จะพัฒนาต่อยอดไปนะครับคุณผู้ชมครับว่าสินค้าเราเป็นอย่างไรและรูปภาพหรือว่าอารมณ์บรรยากาศต่างๆนานาที่จะสื่อให้กับผู้ซื้อเนี่ยนะฮะ เราต้องสื่ออย่างไร
ครับผม
ถึงจะโดนใจนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับและนี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับรูปภาพนั้นมีความสำคัญเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับกับวิทยากรของเราในวันนี้ครับคุณแมนครับขอบพระคุณคร
สวัสดีครั
บั
บ
ติดตามรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ